สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ วันนี้ผมจะมาเล่น Left four Dead เป็นเกมยิงซอมบี้ในตำนาน ซึ่ง challenge ในคลิปนี้คือผมจะไปเล่นด่านกลายพันธุ์ ที่จะมีแต่บอส โอเคเพราะฉะนั้นตัดไปที่นั้นตัดไป
Okay, okay, nobody panic.
โอเคฮะหลังจากที่เรามาตรง
I live around here,
ตรงนี้น่ะ
and that chopper looks like he's heading to
เสียงไมค์ใน คลิปผมน่ะ
heading to.
มันมีข้อผิดพลาดนิดหน่อย ผมก็เลยจะมาพากย์ในนี้แทนอ่ะนะ พอผมสามารถหนีออกมาจากตรงนั้นได้เนี่ยผมก็เจอบอสเลยนะ เกิดมาเนี่ยไม่คาดคิดเลยว่าจะเจอบอสเร็วขนาดนี้ ผมก็เลยรีบจูก่อน แล้วก็เพื่อนล่อให้นะ ผมก็ thank you เพื่อนมากเลย พอเพื่อนล่อไปให้น่ะ ผมก็วิ่งต่อเลย แต่ว่าเพื่อนก็ล้มมาเลยนะ เพราะว่าล่อให้ แต่ว่าผมก็ไม่คิดจะกลับไปช่วยแล้วล่ะ เพราะว่าถ้ากลับไปช่วยก็ตายสองอ่ะ อืม ไหนๆเพื่อนก็ช่วยให้แล้วอะ ล่อให้แล้วอะ เราก็ต้อง รับน้ำใจเพื่อนหน่อย <laughs> แต่พอผมสามารถหนีไปได้เนี่ยเพราะว่ามันตามหลังผมมานะ ผมผมไม่รู้ตัวเลย ผมก็เลยรีบยิง ผมเกือบตายอ่ะ ถ้าตอนนั้นผมวิ่งไม่ทันอ่ะ ผมก็เลยไปหยิบระเบิดมือมาก่อน อืมระเบิดมือมา แล้วก็พร้อมชาร์จ แล้วก็โยนเลย ชาร์จ ชาร์จเลย อืม โยน ผมโยนไป ผมก็ยิงต่อเลย เพราะว่าเดี๋ยวบอสมันจะมาต่อ เพราะว่าเออ บอสมันก็แบบ โหดอะนะจนต้องว้าวุ่นเลย พอผมสามารถหนีออกมาจากตรงนั้นได้แหละ ผมก็ช่วยเพื่อนยิงต่อนะ แต่ว่าเกิดข้อเออข้อผิดพลาดนิดหน่อย คือเพื่อน มาช่วยผม แล้วผมก็หนีรอด เอาจริงไม่มีข้อผิดพลาดอะไรหรอก ว้ายว้ายว้ายคุณหนกหลอก ว้ายว้ายหลังจากที่ผมวิ่งหนีมาได้เนี่ย ผมก็รีบเออวิ่งหนีบอสมาแล้วรีบกินยานะ ก็วิ่ง เออแล้วผมก็ปิดประตูใส่หน้าบอส แล้วบอสก็ตีประตูพังต่อหน้าผมเลย ไอ้นี่เราก็ช่วยยิงบอสกัน เพราะว่าถ้าหนีต่อไปน่าจะหนีไม่รอด และโชคดีนะที่บอสเลือดมันเหลือโคตรน้อยเลยเราก็เลยรอดมาได้ หลังจากที่เราสามารถรอดมาจากนั้นได้ ผมก็ดูวัดเร็วแล้วนะ ว่ามันไม่มีบอสละ ทีนี้ผมก็เลยเออเรียกเพื่อนให้เข้าลิฟต์ แต่ว่าเพื่อนคนนั้นไม่ยอมเข้าสักที ผมก็เลยยิงเรียกเข้าไป ปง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 แต่ว่าเหมือนสองคนเหมือนสองคนนั้นจะเป็นเพื่อนกันนะ ก็เลยยิงผมหลังจากนั้นผมก็โดนยิงตายเรื่อยๆเลย ผมก็เลยย้ายเซิร์ฟเซิร์ฟต่อไป เป็นเออรอบนี้ผมมาที่เซิร์ฟ มันก็ด่านเก่าแล้วแหละนะ แค่ผมเล่นผ่านมาแล้วนะ ด่านเออคือเราต้องเก็บถังน้ำมันสิบสามอันเนี่ย เพื่อผ่าน ซึ่งก็เล่นกันเป็นทีมเลย ช่วยยิง ช่วยกันยิงคนละไม้คนละมือ ยิงไปเรื่อยๆ พอช่วยกันยิงเสร็จน่ะ บอสมันดันแบบ เก่งอ่ะเออบอสมันดันเก่งอ่ะยิงยังไงก็ไม่ตาย ก็เลยโดนสวนกลับมา ก็สภาพก็สภาพผมที่โดนสวนกลับมาก็ ลงไปนอนกับพื้นอ่ะ <laughs> ทีนี้เออผมก็เลยช่วยเพื่อนยิงไปเรื่อยๆแต่ว่าเพื่อนก็เออพยายามวิ่งหนี แล้วเพื่อนสองคนนั้นก็ ดูเหมือนว่าจะมีฝีมือเอาเรื่องเลยนะมาช่วย มาช่วยผมกับอีกคนหนึ่งที่ล้มแต่ว่าอีกคนหนึ่งออกตอนแล้วสิเป็นบอทเลยแต่ว่าตอนนั้นผมไม่รู้ไงว่าเขาเป็นบอทผมก็เลยรีบชุบมาก่อน แล้วสรุปว่าผมเสียเวลาฟรีกับการชุบบอทเลย เออพอผมชุบเสร็จผมก็เพิ่งรู้ว่ามันเป็นบอทผมก็เลยเออเออปล่อยเถอะแล้วทีนี้ผมก็เลย จะไป เติมถังน้ำมันแต่ว่าบอสมันดักเกิดอ่ะผมก็เลยรีบไปยิงป้งป้ง แต่ว่าบอสมันมาด้านหลังผมอ่ะมัน spawn มาด้านหลังเลยอ่ะ ใครจะไปรู้มัน spawn มาด้านหลังอ่ะคือผมคือว่าเจอจี jump scare เออ และนี่ผมก็โชคดีนะที่ผมเก็บอันนี้พอดีเพราะว่าถ้าจอมันมืดอย่างเงี้ยถ้าผมล้มอีกรอบนึงผมตายเลยนะจะไม่มีโอกาสล้มอีกครั้งหนึ่งแล้ว แต่ว่าถ้ามันมียารักษานี่ ก็เปาะหนึ่งรอดไปเปาะหนึ่ง หลังจากที่ผมสามารถหนีมาจากตรงนั้นได้นะผมก็เริ่มยิงต่อเลยป้องเป้งป้องเป้ง โอ้แต่ว่าบอสมันถึกเอาเรื่องนะแต่ว่าเพื่อนล่อให้ เพื่อนล่อให้แต่ว่าผมก็เออแบบจะคิดไปช่วยต่อไม่ได้ ผมก็เลยพยายามจะเข้าไปยิง แต่ว่า เกือบตายบอสบอสมันตบบอสมันตบเกือบผมโดนอะแต่ว่าโชคดีที่ผมเออมันมีโต๊ะให้ผมจุบอะผมก็เลยอันนี้ และทีนี้บอสมัน respawn มาด้านหลังอีกแล้วตอนแรกผมว่าผมจะวิ่งไปเติมน้ำมันแล้วนะถังน้ำมันอะแล้วบอสมัน spawn มาด้านหลังเลยอะ บอสแบบโคตรโคตรขี้โกงอะ จะขี้โกงไปไหนอะ <laughs> เออ หลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนก็เหลือเพื่อนคนเดียวแล้วนะเพื่อนคนนั้นเนี่ยพยายามไปไปชุบอีกคนนึงนะ พยายามวิ่งไปชุบอีกคนนึง เพราะว่ารู้รู้แล้วว่าถ้าเติมถังน้ำมันเนี่ยน่าจะไม่รอดต้องต้องต้องอยู่กันเป็นกลุ่มอ่ะถึงจะรอด แต่ว่าพอเพื่อนคนนั้นเออไปชุบเพื่อนอีกคนนึงเนี่ย เพื่อนคนนั้นก็ตายนะคือโดนตบหน้าคว่ำเลยอะ แต่ว่าอีกคนนึงก็โดนช่วยสำเร็จนะ ตอนแรกนี้ผมก็จะวิ่งไปดัก อ่ะ วิ่งไปดัก จังหวะนี้แหละ ชุบทันแล้วเพื่อนคนนั้นอ่ะเออก็พยายามจะวิ่ง แล้วผมก็หันหลังไปช่วยเพื่อนยิงบอสแต่ว่าไม่ทันเพื่อนโดนตบล้มเลย ผมก็เลยเออจบไปก่อนทีนี้ผมก็เลยตัดไปอีกช็อตหนึ่ง ตอนที่เออผมไปตรงนู้น เพราะว่าถ้าให้กลับไปเล่นใหม่อีกรอบนี่ ทุกคนคงดูไม่ไหวอ่ะเออ พอผมมาถึงตรงนี้น่ะ ก็ช่วยกันเติมถังน้ำมันต่อ แต่ว่ารอบนี้นี่เกิดมานี่แบบเจอปัญหาเลย คือบอสมันมาแบบมันมาเลยอ่ะ ไม่ทันได้ตั้งตัวเลย มันมาเร็วกว่าครั้งก่อนอีก ผมก็เลยหยิบลูกซองมาพร้อมทั้งทำบั๊ก เพราะว่าเออผมผมไปรู้วิธีมาว่ามันมีบั๊กอยู่จุดหนึ่ง มันทำให้บอสมันทำให้บอสเดินติดอ่ะ น่ะจุ๊บตรงเนี้ย ถ้าบอสมันปีนขึ้นมาบอสมันติดบั๊กสามวิ มันจะเดินอะไรไม่ได้เลยสามวิ อ่ะ มันติดบั๊กจริงๆนะ เราก็ช่วยจุ๊บเหมือนเพื่อนคนนี้ก็จะรู้เหมือนกันนะว่ามันมีบั๊กอ่ะ ผมก็เลยช่วยจุ๊บไปเรื่อยๆ แต่ว่าบอสมันมาด้านหลังแต่ผมหลบทันนะ แต่ว่าโดนกักอ่ะ เออ ผมโดนผมโดนมันจับอ่ะ แล้วก็ต่อยตายเลย ก็ยังไม่ถึงว่าตายหรอกแค่ล้มเฉยๆ ผมก็เลยเออช่วยเพื่อนยิงไปเรื่อยๆ ถึงแม้จะรู้ว่ามันจะแทบไม่เข้าเลยด้วย มันแทบไม่เข้าเลยต่างหาก โอ้เออ ผมก็ช่วยยิงไป เพราะว่ามันก็ลดเลือดได้อยู่แหละ ยิงไปเรื่อยๆ ยิงไปเรื่อยๆ ผมช่วยเพื่อนยิงไปเรื่อยๆ จนเออเพื่อนสามารถหนีได้นะ ผมก็เลยรอชาร์จยิงต่อ ป้องป้องแป้ง พอเพื่อนชุบผมมาเนี่ย ผมก็วิ่งหนีต่อเลย ผมวิ่งแบบไม่คิดชีวิตละตอนนั้นอะ แล้วเพื่อนก็ให้ยาผมมานะ ยายาแก้ปวดหัว ผมก็เลยวิ่งหนีต่อได้เรื่อยๆเลย หลังจากที่วิ่งหนีต่อไปตรงนั้นเนี่ยผมก็เลยเออ จะจุ้มให้อ่ะ เพราะว่าเพื่อนจุ้มให้รอบนึงละ แต่ว่าบอสมันตามหลังผมมา ผมก็เลยคิดจะดึงเออจุ้กับเก้าอี้แล้วก็โยนระเบิดไฟใส่ แต่ว่า นั่นแหละ บอสดัก ผมก็เลยไม่มีทางเลือก นอกจากเออดูเพื่อนเล่นไป แล้วก็หวังว่าเพื่อนจะชนะ แต่สุดท้ายก็ อืม ตามในคลิปอะนะ ก็ดูต่อ ตามในคลิปเลยว่าสภาพหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น เพื่อนเอาจริงนะเพื่อนเกือบรอดแล้วนะ เพื่อนเกือบรอดแล้วนะ แต่ว่าเออมันหลบหมัดไม่ทันอะ มันโดนดักอะเออบอสมันดักเยอะเกิน ไม่ทัน ตอนแรกผมเออตอนแรกเออผมคิดว่าเพื่อนจะจู้มาทันแล้วนะ แต่ว่าเพื่อนเออตกที่สูงแล้ว โดนบอสตามอ่ะ ผมก็เลยจบไปตั้งแต่เพียงเท่านี้อ่ะ อืม